รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนแรกนะครับที่อสท on TV เนี่ยติดต่อให้พี่แห้วมาเป็นพิธีกรนะครับก็รู้สึกดีใจแล้วแล้วพอได้มารู้ว่ามาแม่ฮ่องสอนเนี่ยคือดีใจเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่ไม่ได้มานานแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าการได้มาแม่ฮ่องสอนอีกครั้งหนึ่งในปีนี้นะครับเราจะได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
จริงๆ แล้วนิชาก็เป็นคนแม่ฮ่องสอนอยู่แล้ว แล้วยิ่งรู้ว่าพี่แห้วจะมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนก็จะเป็นไกด์นำเที่ยวให้พี่แห้วค่ะ ก็อยากจะพาพี่แห้วนะคะ ไปเที่ยวบ้านรักไทย บ้านจ่าโบน้ำพุร้อนไซงาม ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ก็สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ
โรงแรมโยมาที่ได้ไปพักเนี่ยนะครับเป็นโรงแรมที่สงบนะครับพนักงานต้อนรับเนี่ยน่ารักมากนะครับทุกคนแบบพร้อมใจให้บริการเลยเป็นสถานที่ที่เหมือนกับว่าเราจะได้เตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะออกไปเดินทางกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอสท on TV นะครับผมแพ้วโสพลศรีสกุลครับ
นิชากรธาราทิพย์สกุลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
และตอนนี้นะครับเราสองคนก็อยู่กันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็เป็นทริปที่พิเศษอีกทริปหนึ่งเพราะว่าได้น้องนิชาเจ้าถิ่นเนี่ยพาผมกับคุณผู้ชมไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนกันเลยแต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วยังมีอีกหลายสถานที่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับที่พี่อยากไปเที่ยวครับ
ซึ่งตอนนี้เราสองคนก็อยู่กันที่บ้านจ่าโบค่ะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราทั้งสองคนนะคะ บ้านจ่าโบจะตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ รายล้อมไปด้วยภูเขานะคะ วิวที่นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่แห้ว
วิวที่นี่ต้องบอกเลยครับคุณผู้ชม10ล้าน100ล้านก็ยังไม่พอเพราะว่าเนี่ยมาเห็นกับตาจริงๆคือสวยมากบรรยากาศก็ดีนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่แห้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านกันไหมคะ
ดีนะแต่ก่อนเดินนะเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้กันก่อนดีกว่านิชารู้ไหมครับว่าที่บ้านจ่าโบแห่งนี้เนี่ยนะครับเขาเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับแล้วก็ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสูงนะครับสองข้างทางเนี่ยก็จะมีบ้านไม้แบบเก่าๆเลยเนี่ยที่เราเห็นก็คือบ้านไม้ของชาวเขาเผ่าลาหูหรือว่ามูเซอร์ดำนั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เขาย้ายมาจากบ้านห้วยยาวนะครับโดยการนำของนายจ่าโบไพรเนติธรรมทำให้หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าบ้านจ่าโบนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะพี่แห้วแน่นขนาดนี้แสดงว่าแอบไปทำการบ้านมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว พี่อ่านอนุสารอสทมา
นี่ไงว่าแล้วใช่แล้วค่ะหิวหรือยังคะพี่แห้วขา
เออเริ่มหิวแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนาะ
งั้นเราไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขากันไหมคะไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ
ได้ครับไปครับ
นี่ค่ะ ค่ะตอนนี้นิชาขอพาพี่แห้วและคุณผู้ชมนะคะมาลองกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขากันค่ะซึ่งก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่นี่นะคะถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านจ่าโบเลยกินที่นี่ห้อยขาที่นี่พร้อมกับชมวิวสวยๆค่ะพี่แห้ว
โอ้โหนี่นะครับถ้าหากว่ากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับคุณผู้ชมแล้วได้ชมวิวแบบนี้ภูเขาทะเลหมอกบรรยากาศดีคงฟินน่าดูเลยนะครับ
พี่แห้วอยากกินเมนูอะไรดีคะ
นิชาดีกว่าอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่ไปสั่งเขาให้บอกมาเลย
เส้นเล็กน้ำตกเลยค่ะพี่แห้วขา
เส้นเล็กน้ำตกบะหมี่ต้มยำได้ไม่ใช่ว่าลุกไปแล้วลืมหมดเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวด้วยความพิเศษที่เขาแบบว่า มีทิวทัศน์ให้เราชมแบบสวยๆงามๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็การได้กินของอุ่นๆในบรรยากาศเย็นๆน่ะมันฟินนะพี่ว่ามันฟินครับ โหเอาล่ะตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวพร้อมบรรยากาศพร้อม ไม่มีอะไรดีไปกว่าเราลงมือกินนะฮะ โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวบ้านจ่าโบนี่คือแบบว่าอิ่มมากเลยนะครับนิชา
อิ่มสุดๆไปเลยค่ะพี่แห้วขา
อย่างนี้ต้องเดินย่อยซะแล้วล่ะครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวต่อไปนิชาจะพาไปเที่ยวสายธรรมชาติค่ะ
สายธรรมชาติโอ้โหพี่เป็นคนรักธรรมชาติซะด้วยไปทางไหนครับ ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยครับ ภาพที่คิดไว้นะครับว่าการมาแม่ฮ่องสอนในครั้งนี้จะเหมือนเดิมไหมคิดว่ามันอาจจะต้องมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แต่ภาพที่จำได้เนี่ยคือแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นเมืองที่สงบเป็นเมืองที่แบบ slow life เป็นสิ่งที่แบบมันเป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้วครับ จริงๆเราเกินคาดนะคือเคยเห็นในรูปหรือว่าในรีวิวต่างๆอะไรเงี้ยเราไม่คิดว่าของจริงอ่ะมันจะสวยแบบที่เขาถ่ายมาอะไรเงี้ยจริงๆสวยกว่าด้วยเพราะว่าทะเลหมอกแต่ละวันจะไม่เหมือนกันวันนี้ที่มาเนี่ยนะครับตอนเช้าอ่ะเรายังไม่เห็นภูเขาเท่าไหร่นักเพราะว่าหมอกหนามากพอสายๆหน่อยเนี่ยนะครับ หมอกเริ่มจางลงเริ่มเห็นทิวเขาเริ่มเห็นภูเขาอะไรเงี้ยแบบโอ้โหบรรยากาศดีมาก โอ้โหสดชื่นมากๆเลยนี่เป็นบรรยากาศที่แบบโหยหา
อสท on TV อสท on TV.
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอปายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่แห้วซึ่งวันนี้จะพาพี่แห้วมาเที่ยวชมธรรมชาติค่ะ
อืม
ซึ่งที่นี่เรียกว่าบ่อน้ำแร่ไทรงามค่ะ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะ ที่นี่เป็นบ่อน้ำที่ผุดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะพี่แห้วค่ะ
อ๋อไม่น่านักท่องเที่ยวมากันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม ใช่ครับต้นไม้ก็เยอะดูร่มรื่นจริงๆเนี่ยแค่มองด้วยสายตาก็รู้สึกสดชื่นแล้วนะ
ใช่ค่ะงั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลยไหมคะ
อืม ไปครับไป
บ่อน้ำแร่ธรรมชาติไทรงามหรือโป่งน้ำร้อนไทรงามเป็นบ่อน้ำผุดที่มีอุณหภูมิอุ่นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติรายล้อมด้วยต้นไม้ที่เขียวขจีมีลักษณะเป็นแอ่งน้ำขนาดเล็กผืนน้ำมีสีเขียวใสสามารถมองเห็นหินและทรายเบื้องล่างน้ำไม่ลึกอุณหภูมิกำลังสบายที่ 30-32 องศาเซลเซียสเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมาแช่น้ำให้ผ่อนคลายในบรรยากาศแบบแนบชิดธรรมชาติ เพราะเป็นน้ำผุดที่ขึ้นมาจากเบื้องล่าง จะไม่ใช่ลักษณะน้ำพุที่พุ่งขึ้นมาเหมือนบ่อน้ำร้อนอื่นๆ
โอ้โหสดชื่นมากๆเลยนี่เป็นบรรยากาศที่แบบโหยหา
ค่ะดี
เป็นไงบ้างนิชาเป็นไงบ้าง
รู้สึกผ่อนคลายค่ะรู้สึกสบายตัวเลย
ใช่แต่พี่ว่าอุณหภูมิที่เนี่ยกำลังดีนะคือไม่ร้อนจนเกินไป
สำหรับการมาพักผ่อนมาผ่อนคลายนะคะ
จริงครับจริงเอ๊ะแล้วเดี๋ยวนิชาจะพาพี่ไปเที่ยวไหนต่อครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องไปกันต่อแล้วแต่ยังไม่บอกนะคะว่าเราจะไปที่ไหนกัน
เป็นความลับ
ใช่
<laughs>
จะเป็นไกด์นำเที่ยวเองไปกันต่อเลยนะคะ
ไปครับไป โอ้โหหลังจากที่เราแช่น้ำแร่กันแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้นิชาพาพี่มาที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะที่นี่คือภูโคลนคันทรีคลับเฮลท์มัสปานะคะขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งโคลนสปาชั้นดีค่ะใครที่มาที่นี่จะได้สัมผัสประสบการณ์บำบัดผิวด้วยโคลนและน้ำแร่คุณภาพระดับสากลค่ะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าวันนี้พี่จะได้ทำสปาแบบสบายๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะพี่แห้วเท่านั้นยังไม่พอนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังได้บรรจุที่นี่ค่ะไว้ในโครงการ Unseen in Thailand และ Spa in Paradise อีกด้วยค่ะ
โอ้โหยิ่งฟังยิ่งน่าสนใจตอนนี้อยากทำสปาแล้วนำทางพี่ไปหน่อยครับ คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปพอกโคลนกันนะครับตอนนี้นิชาก็พาผมเนี่ยนะครับมาแช่เท้าในบ่อน้ำแร่ร้อนๆแบบนี้เขาบอกว่าการแช่เท้าแบบนี้เนี่ยนะครับมีประโยชน์ตั้งหลายอย่างเลยช่วยดูแลระบบหมุนเวียนโลหิตที่เท้านะครับช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าหากว่าใครนั่งรถมาหลายๆโค้งเนี่ยนะครับบรรเทาอาการเมารถได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ค่ะแล้วที่นี่ก็มีโปรแกรมเพื่อสุขภาพและความงามให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะคะได้เลือกเลยค่ะเช่นพอกโพลนผิวหน้าพอกโคลนผิวกายนวดอโรมาค่ะแล้ววันนี้ค่ะนิชาก็เลือกนวดอโรมาหรือแช่น้ำแร่ธรรมชาติค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปพอกโคลนกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะแล้วมีคอร์สอะไรบ้างคะพี่จอย
ที่นี่จะ signature ของเราจะเป็นคอร์สพอกตัว 1,400 บาท มีพอกหน้าพอกตัวมีแช่น้ำแร่ให้หมดเลยขัดผิวมาด้วยมะขามด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้ที่พี่จอยพูดมาเนี่ยผมจะได้ทำใช่ไหมครับ
วันนี้จะได้ทำทั้งตัวเลยค่ะและแช่น้ำแร่ด้วยค่ะ
ออกไปนี่หล่อเลยใช่ไหมฮะ
หล่อเลยค่ะเปรี้ยวมากเลยค่ะ
โอ้โห โคลนธรรมชาติที่นำมาให้บริการนั้นนะครับเป็นโคลนเดือดบริสุทธิ์สีดำที่มาจากสายน้ำแร่ใต้ดินที่สะอาดและไม่มีกลิ่นของกำมะถันซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อผิวหนังและระบบไหลเวียนโลหิตของมนุษย์ครับ ภูโคลนที่นี่นะครับ เมื่อได้เข้ามาที่ภูโคลนแห่งนี้นะครับคือรู้สึกว่าที่นี่เป็นสถานที่สัปปายะเนอะคือแบบมันสงบดีนะครับแล้วก็ต้นไม้เยอะร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนที่พอกโคลนเนี่ยนะครับมันกระชับมันตึงไปหมดเลยขยับหน้าลำบากมากคือไม่อยากยิ้มเดี๋ยวตีนกาออกมาใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็มีความเย็นๆมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหลังจากที่เราพอกแล้วเนี่ยนะครับมันจะหน้ามันดูกระชับมันเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเรานี่อายุอ่อนลงไปแบบ10 ปี 20 ปี และที่นี่นะครับยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆจากโคลนและน้ำแร่ธรรมชาติให้ได้เลือกซื้อกันอีกด้วยครับ
เป็นไงบ้างคะพี่แห้วรีวิวหน่อยค่ะ
รีวิวหน่อยเหรอการมาทำสปาครั้งนี้เนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่าสดชื่นมากๆนะครับที่สำคัญก็คือว่าหน้าเนี่ยรู้สึกนุ่มเด้งแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนจะอ่อนกว่าวัยยังไงไม่รู้อ่ะแล้วนิชาล่ะครับ
รู้สึกผ่อนคลายค่ะตอนที่โดนป้ายโค้ดค่ะรู้สึกเย็นสบายคือออกจากที่นี่ไปก็คืออ่อนวัยเลยค่ะหน้านี่
<laughs> แล้วที่สำคัญก็คือหลายๆคนที่กลัวว่าการมาทำสปาโคลนแบบนี้นะครับจะมีกลิ่นกำมะถันไหมอะไรยังไงไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าไม่มีกลิ่นกำมะถันเลยให้เคืองใจนะครับทุกอย่างนี้ออกมาแบบโอ้โหดีมากเลย
ใช่ค่ะเป็นธรรมชาติสุดๆไปเลยนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะเพื่อที่จะเก็บแรงไว้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วมารอดูนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
อ้าวแปลว่าทริปนี้ยังไม่จบเหรอครับเนี่ย
ยังไม่จบค่ะพี่แห้วขา
โอ้โหถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันนะครับว่าน้องนิชาจะพาผมกับคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่ไหนต่อครับ
อสท ออนทีวี อสท ออนทีวี
สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเช้านี้นะครับนั่งรถผ่านมาหลายโค้งเลยทีเดียวครับกว่าจะมาถึงที่นี่บ้านรักไทยครับ
เมื่อเช้าก็มีฝนตกด้วยค่ะแล้วตอนนี้ก็บรรยากาศก็มีเรือเต็มทะเลสาบเลยค่ะ
คุณผู้ชมบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยดูครับข้างบนนั้นมีทะเลหมอกด้วยบนภูเขาอะครับ
บ้านรักไทยนะคะ ตั้งอยู่ติดชายแดนไทยพม่า เป็นหมู่บ้านของชาวจีนยูนานที่อพยพมาจากทางตอนใต้ของประเทศจีน ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวจะชมวิวทิวทัศน์ของบ้านสไตล์จีนยูนาน ชมทะเลสาบขนาดใหญ่กลางหมู่บ้าน ดื่มด่ำวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทยจีนของผู้คนที่นี่ค่ะ
โอ้โฮน้องนิชาบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยขนาดตอนนี้ฝนตกพรำๆเนาะอากาศก็เย็นบรรยากาศรอบๆเนี่ยยังดีขนาดนี้เลยอะ
ใช่แล้วค่ะพี่แห้วนอกจากนี้นะคะหมู่บ้านรักไทยค่ะยังมีชื่อเสียงในเรื่องของการปลูกชาค่ะซึ่ง
อืม
สภาพภูมิอากาศอะค่ะเหมาะสำหรับการปลูกชามากๆเลยงั้นเดี๋ยวเราไปลองจิบชากันเลยไหมคะ
เราจะได้จิบชาด้วยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โฮคุณผู้ชมถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเราไปจิบชากันครับ
ค่ะหลังจากที่เราไปล่องเรือกันมาแล้วนะคะพี่แห้วต่อไปเราก็จะมาชิมชาค่ะซึ่งในร้านก็มีชาให้เลือกชิมหลายแบบเลยซึ่งตัวนี้เรียกว่าชาอู่หลงเกรดเอค่ะแล้วตัวนี้ก็คือชาหอมหมื่นลี้ค่ะพี่แห้ว
อืม แล้ว signature อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือชายอดน้ำค้างครับนี่เรามาชิมชาอุ่นๆเนี่ยมันขาดไม่ได้ต้องมีของนุ่มๆตามมานั่นก็คือนี่หมั่นโถครับผมอืม
ค่ะ กินกับนมข้นค่ะฉ่ำมาก
ฉ่ำมากใช่ไหมอา
ค่ะ
ค่ะนอกจากเรื่องชานะคะพี่แห้วอาหารถิ่นที่นี่ก็ขึ้นชื่อไม่แพ้กันค่ะก็คือขาหมูหม้อไฟกับหมั่นโถค่ะ
ขาหมูหม้อไฟกับหมั่นโถ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะเอาเป็นว่าเนี่ยนิชาพูดถึงเรื่องกินเนี่ยพี่ก็ท้องร้องขึ้นมาเลยเออถ้าอย่างงั้นเนี่ยมื้อเช้านี้เรามีเมนูแล้วนั่นก็คือขาหมูหม้อไฟกับหมั่นโถ
ใช่ค่ะถ้าเรื่องกินขอให้บอกนิชาเลยนะคะนิชาจองโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่แห้ว
อา โอ้โฮนิชาจองโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วโอ้โฮเตรียมพร้อมขนาดนี้เอางี้มื้อนี้เดี๋ยวพี่เป็นเจ้ามือเอง
ใช่ค่ะ โอเคค่ะแต่ว่านิชากินจุนะคะ
นิชากินจุเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเจ้ามือดีไหมเนี่ย เป็นยังไงบ้างนิชา
โอ้โห เยอะมากๆเลยค่ะพี่แห้วขา
<laughs> บอกว่าเป็นคนกินจุเพราะฉะนั้นวันนี้นิชาต้องกินให้หมดนะครับเพราะว่าพี่เป็นเจ้ามือแล้ว
ใช่ ได้เลยค่ะพี่แห้วถ้าพี่แห้วไหวหนูก็ไหวค่ะ
นี่ นี่เริ่มจากเมนูแรกเลยนะครับขาหมูหม้อไฟกับมันโถครับ
โอ้โหน่ากินมากค่ะพี่แห้วใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูนะครับนี่ก็คือยำใบชาหมูสับ
อืมดีดีค่ะ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้จะเป็นซุปจงเปาค่ะแล้วก็ต่อด้วยหมูค่ะหมูพันปีค่ะ
หมูพันป
ใชี
เป็นขาหมูป่ะ
่ ใช
โอ้โหน่ากินมากที่ขาดไม่ได้ถ้าหากว่ามาที่นี่นะครับของหวานที่ขึ้นชื่อเลยนั่นก็คือหมั่นโถทอดจิ้มกับนมข้นหวานรับรองเด็ดครับ
่
อาหารร้านรีวายบ้านรักไทยเนี่ยคือสุดยอดเลยอร่อยทุกเมนูเลยครับ
อิ่มท้องกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในหมู่บ้านกันต่อนะคะพี่แห้วพอไหมคะ
พร้อมครับ แต่พี่เดินช้าหน่อยนะ
ได้ค่ะเพราะว่าหนักท้องใช่ไหมคะ
หนักท้องมากเลย <laughs> บ้านรักไทยเป็นอีกสถานที่หนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มีความเงียบมีความสงบนะครับแล้วก็อากาศดีนะครับเหมาะสำหรับครอบครัวจริงๆแล้วเหมาะสำหรับทุกคนเลยอะที่อยากจะแบบว่าเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าพักผ่อนสมองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอีกที่หนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสดูครับ โอ้โหทริปแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณนิชามากๆเลยนะครับที่พาพี่เที่ยวได้หลายที่มากๆถือว่าเป็นทริปที่ happy มากๆอีกทริปหนึ่งเลยครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะพี่แห้วไว้พี่แห้วมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนิชาจะเป็นคนนำเที่ยวเองนะคะ
สัญญาแล้วนะ
สัญญาค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ต้องมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนบ่อยๆแล้วล่ะครับ นิชามีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมไหมครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ขอฝากอนุสารอสทด้วยนะคะสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE @อสท หรือเว็บไซต์ อสท.co ค่ะและฝากติดตามช่องทางอื่นๆได้ทั้ง Facebook IG TikTok และ YouTube ค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับผมแห้วโสภณศรีสกุล
นิชา นิชากร ธาราทิพย์สกุล
และรายการอสท on TV ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าพิธีกรคนไหนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวและจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 10:30 นถึง 11 โมงทางช่อง 9 กด 30 ครับเพราะทุกการเดินทางคือโมเมนต์ที่ใช่
สร้างได้ไม่ต้องรอค่ะ
สวัสดีครับ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายการในวันนี้ร่วมสนุกตอบคำถามได้ที่ Facebook Fanpage อนุสารอสทกับคำถามที่ว่า
บ่อโคลนธรรมชาติที่ภูโคนมีอุณหภูมิเท่าไหร่
ผู้ที่ตอบถูกนะครับจะได้รับของรางวัลจากทางรายการครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ
อสท on TV.